การครั้งหนึ่งเด็กชายหน้าตาอ่อนโยนเดินเข้ามาในป่าเพื่อหาปัญญา เขาพบกบที่มีมงกุฎอยู่ที่บ่อที่เงียบสงบแต่มันไม่ใช่กบธรรมดา กบบอกเสียงของเขาดีครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นเจ้าชายแต่ตอนนี้เขามีเสน่ห์ เจ้าชายกบเยาะเย้ยว่า ความเมตตาเป็นของคนอ่อนแออำนาจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เด็กชายที่อ่อนโยนมองเขาอย่างใจเย็น แต่พลังหายไปอย่างรวดเร็ว ความเมตตาจะคงอยู่ตลอดไป นิมิตของคนที่ทุกข์ทรมานจากความโลภและความโกรธปรากฏขึ้นเจ้าชายกบเริ่มวิตกกังวล เจ้าชายกบก้มศีรษะลงอย่างนอบน้อม ฉันมีชีวิตอยู่เพื่อตัวเองมาตลอด แต่ตอนนี้ฉันต้องการเปลี่ยนความคิดและความคิดของฉัน เด็กชายที่อ่อนโยนยิ้มอย่างอ่อนโยน การเปลี่ยนแปลงที่ดีเริ่มต้นด้วยความคิดที่ดี พวกเขามองเข้าไปในป่าด้วยกัน และเจ้าชายเรียนรู้ความเมตตาจากเด็กชายผู้อ่อนโยน ตอนนี้เจ้าชายกบเริ่มเดินช้าๆจิตใจของเขาเบาลง ในสระที่เงียบสงบเด็กชายที่อ่อนโยนมองตรงไปที่สระและยิ้มอย่างอ่อนโยน